ในการปลุกเสกกุมารทองดูดทรัพย์แปดทิศ หลวงพ่อกอยท่านได้ตั้งธาตุให้มีฤทธิ์มีเดช มีขันธ์ห้าอาการสามสิบสองให้ครบ โดยอนุโลม ปฏิโลมจนครบ สามสิบสอง ครั้ง เพื่อให้กุมารทองเกิดขึ้นมา นำจิต ธาตุ รูป นามของกุมารทอง คือธาตุน้ำเลือดเนื้อ และเสกบรรจุลมปราณให้กับกุมารทองตรึงรูปตรึงนาม เสกเกิดนิมิตว่าจนกุมารทองเคลื่อนไหวได้ทุกตนเหมือนมีชีวิตแล้ว หลังจากนั้นแล้วใช้ด้ายสายสิญจน์ทำพิธีผูกสะกดญาณกุมารทองให้สิงสถิตตู่กับร่างกุมารทองทุกๆร่าง และหลวงพ่อท่านได้ทำพิธีกล่าวนาม ตั้งชื่ออันเป็นมงคลนามให้กับกุมารทองทุกๆตน และขั้นตอนท้ายสุดท่านได้นำกุมารทองลงแช่ในน้ำมันพรายกุมาร เพื่อเพิ่มความขลังเป็นทวีคูณ หลังจากนั้นท่านได้จุลเจิมแป้งเสกให้กับกุมารทองทุกๆร่างเป็นเสร็จพิธี